หนึ่งเคล็ดลับที่จะพานักกีฬาหนีชีวิตติดลบแน่นอน ถ้าชีวิตติดลบมันก็คือแย่อยู่แล้ว แต่วันนี้จะชวนนักกีฬาให้มีชีวิตติดบวกบ้าง จะได้รู้สึกว่าชีวิตฉันก็มีค่าเหมือนกัน และสิ่งที่มีค่าในตัวคุณตรงนี้ค่ะ มันจะสร้างมูลค่าให้กับตัวคุณเอง แต่แค่ว่าวันนี้คุณเห็นมันไหม วันนี้จะชวนทุกคนมามีชีวิตติดบวก อันแรกเลย คือสิ่งสำคัญคือคุณจะต้องมีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังทำสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย สมมติวันนี้คุณกำลังดูคลิปเนี่ยคุณก็ต้องมีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังดูกำลังซ้อม คุณก็ต้องมีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังซ้อม ชีวิตติดลบความคิดแย่ๆมันก็ค่อยๆลดลง แต่ขอให้ฝึกในทุกๆวัน เทคนิคที่2คือ จงซอยความสุขให้มันเล็กลง นั่นหมายความว่าเรามีเป้าหมายใหญ่จริง เป็นความฝันของเราที่เราจะไป แต่การที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้น มันก็ต้องค่อยๆทำสิ่งที่1สิ่งที่2สิ่งที่3คือซอยให้มันเล็ก การซอยให้มันเล็กแล้วทำไง คุณก็ต้องรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณทำในแต่ละชิ้นเพื่อไปสู่เป้าหมายใหญ่ อารมณ์ติดลบของคุณก็จะลดลง มันไม่ได้รู้สึกอึดอัดมาก เทคนิคที่3คือ คุณจะต้องดีใจกับสิ่งที่คุณทำคือมีความสุขในทุกๆความสำเร็จ ไม่ว่าความสำเร็จนั้นจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหน สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้ชีวิตติดลบของคุณลดลงกำลังจะบอกว่าคุณทำแค่นี้สิ่งที่คุณทำได้ ชีวิตติดลบของคุณมันก็ลดลงเอง มันก็หายไปเอง ชีวิตของคุณก็จะมีพลังใจมีกำลังใจ และไปสู่เป้าหมายด้วยว่าคุณก็จะมีความสุขในระหว่างทางของการไปสู่เป้าหมายนั่นเอง เพียงเท่านี้วอเชื่อว่าทุกคนทำได้ และเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันค่ะ